ลองกับมือ
ลองตัวมือ เองจำนี่เด้อโดนจ้าลงตามปีรำโมงเที่ยงรำโมงสี่สิบแปดนาทีมือตัวจับ ได้
เนื้อดอนประมาณโมงอ่ะ
เราหักหกโมงเที่ยงลืมคนเองเคยนั่น
หกโมงเที่ยงปลื้มปลื้ม ที่ยนาบัตรเราปีอยู่
จ้าถ้าเราน้องเตี้ยโอนคนหาอ๋อบันอ่ะคุยใบบุญดี
อ๋อแต่ โอ้ถ้าตา
มันเคยเต็มวิ่งเฮ้ยแก
วิ่ง มันจ้อมันดีมาช่วยมารัว
ខ្ញុំក៏ប្រាប់យាយបើយាយ
ภาพด้วย ว่าเป็นยังไง สอง นายจ่อยเนาะนามสกุล
โคตถา
โกตถามาอยู่บ้านกาย ก็เห็นเมียสัมภาษณ์เมียเบื้องต้นแล้ว เมียบอกว่าได้มันแล้วแต่อยากได้เห็ดไปฝากลูกเขยบอก ลูกเขยกลับยังอ่ะ
ใส่กางเกงก็เกิบที่มันเป็นอย่างนี้เห็นไหมว่ามัน
โอ้
ยุ่งนะ
หญ้ายุง
หญ้าเยอะ
หญ้าคา
อืม
ไหนดูฝั่งนี้สิ
อืม โอ้ยกินมือโอ้ยเออเบิด้
โอ
อืม เบิดแล้วเป็นราคา
หญ้าคา ก็
น้ำต้นต้นน้ำ
ฝาก
เอา
อยากเอาเห็ดให้ลูกเขยโอ้ ดีแล้วอ้าวก็
เด็กป้าป้าไปว่าเรื่องฟอดไหน
โอ้ย
ยางจนเมื่อย
เยอะบ้านอยู่ภูมิบ้านภูมิ เมืองลูกหลานครอบครัวอยู่บ้านก็ จะได้มีความสุขนะครับ
บุกทางผู้หญิงทางผู้ชายเลย
อ๋อ ช่วยกันไปหาหมดเลย
เดินป่าทุกวัน
สามเลยครับ
นั่นป้าไผ่สุดแม่
เออ อ้าวดีแล้วครับได้กลับมา
ตามนายจอย
ไปหาเห็ดก็หาไปเรื่อยนั่นแหละ
อ๋อได้เยอะไหม
ว่าผมถิ่มปุ๋ยหนึ่งหนู
โอ้ ถึงปุ๋ยเลยเหรอเห็ด
เอา
เห็ดอะไรเห็ดขอนนี่บอก
ถ้าถิ่ม ครับ
อ๋อได้เห็ดขอน ได้ถุงปุ๋ยเลยเหรอพี่
ปุ๋ยผมเลยถิ่มมันมั่วมากเลย
แล้วแล้วทีนี้ ลงช่วงลงไปกินอยู่ยังไงแบบที่ท่านนายอำเภอท่านถามนะพี่
กินส้มกินอะไรไปครับ
ส้มอะไรครับ
ใบใบใบไม้บอก
ใบไม้ก็อยู่กับภูนั่นแหละส้มนั่นแหละ
อ๋อกินใบไม้
ครับ
แล้วน้ำเหรอพี่
ตามก็กินน้ำห้วยนั่นแหละ
อ๋อตามลำห้วยอืมอืมแล้วไปเจอยังไงทำไมทำไมได้เจอเอ่อได้ออกมาได้ครับพี่
อ๋อมีลำห้วย
ผมเห็นทางก็ผมจะเจอเนี่ย
อะไรนะ
เห็นทางทหารก็ขึ้นข้างบนเนี่ย
อ๋อเจอทหารด้วย
ไม่เจอทหารนะ
อ๋อเจอแต่ทหาร
เจอแต่ทาง
ถนน ถนนที่ทางทหารเดิน
ครับ
เราก็ว่าเออน่าจะไปได้
นี่แหละทางกลับบ้านมาเห็นเห็นทางเลย ก็เลยลัดลงมาใส่ทาง ที่ทหารไปถึงสองคน
ไม่แล้วที่พากลับบ้านนี่ใครพามา
คนบ้านซ้ำเสาเนี่ย
อ๋อเป็นคนบ้านสามเต้า
ชาวบ้านเจอ
ผมมันยางมาหาเขาผมยางมาบ้านนี่แหละ
อืม
ได้ความมาของเขา
เขาไปไล่เขา
อืม
ครับ
รวยเกียรติกุลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านใหม่ครับผมชื่อสุกิจเหลืองสกุลไทยในอำเภอกันทรลักษ์ก็มีความห่วงใยพอทราบข่าว นะครับจากท่านผู้ใหญ่ จากทางท่านปลัดอำเภอก็เลย มอบหมายให้ทางอำเภอ ส่วนที่กำลังบูรณาการร่วมกับทางหน่วยทหารนะครับสำนักงานปภจังหวัดศรีสะเกษสาขากันทรลักษ์ ก็หน่วยอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า พนมดงรักแล้วก็คนในพื้นที่ได้ลงมาช่วยตามหาเนาะ
ก็ได้พวกเขานี่แหละนายเอ้ย
ก็ อ่าก็เป็นที่น่ายินดีนะครับที่ได้เจอนะครับแฟนกับครอบครัวญาติทางนี้ก็ห่วง นะครับ